อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ 24 ตุลาคมประมาณ 8 โมงนะคะ อูดไฟไวค่ะ ควันหลายขนาดเลยมือนี้ <laughs> ควันคักกับอีพอ อูดไฟไล่ยุงไล่ปรสิต
ลัมปีสกินมาละเด้
ฮะ
ฟังข่าววิทยุเมื่อคืนนี่
ลัมปีสกิน
แม่น
ระวังเด้อย่านเชื่อมาหอดกวางคอย
ถึงงัวเป็นนั่นงัวเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ให้ไปเอาวัคซีนที่ปศุสัตว์ไปเลย แต่มีตุ่มขึ้นล่ะ ลูกมันเป็นง่าย
จ้าเอ สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องที่รับชมนะคะ FC พี่ๆพ่อๆแม่ๆสุขกายสบายใจมีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยจ้า เมื่อนี้จะพามาเบิงกวางน้อยครบ6 เดือนเต็มค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง6 เดือนเต็มจ้า ค่ะ6 เดือนเต็มจ้า ฝาก FC กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะพี่น้องค่ะยังต้องการผู้ติดตามอีกเยอะๆๆๆเลยจ้า มื้อนี้24 ตุลาเนาะค่ะ นี่น้องอุ๋งอิ๋งเกิดวันที่24 เมษาวันนี้ก็6 เดือนเต็มนะคะ เขายังบ่งอกค่ะ6 เดือนเขายังบ่งอกนะคะ คนนี้ใครนี่ คนนี้ใครนี่นั่งไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจใครเลย
ลัมปีสกินเข้าแล้ว
ลัมปีสกินเข้าแล้วพี่น้องค่ะให้ระวังเด้อค่ะ
แต่ยังไม่พบกับกวาง เลี้ยงมา2 ปียังไม่ได้เจอ
แต่ว่าเขาเลี้ยงมา2 ปีแล้วกวางก็ยังบ่พบลัมปีสกินอยู่เด้ค่ะแต่ว่ากะบ่พบดีแล้วค่ะ
ปศุสัตว์บอกให้ไปเอายาได้เด้อครับเด้อ
ผู้ใดเลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ่ควายมันเป็นบ่ลัมปีสกิน
แพะก็เป็น
เอาบ่
แพะก็เป็นได้
เพิ่นว่าลัมปีสกินมันมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ผู้ใดเลี้ยงสัตว์กะให้ไปเอาอยู่กับยาบ่อยู่กับปศุสัตว์ได้บ่
ไปซุ่มน้องๆนะแม่เลยเด้อเรื่อง
อินดี้ อินดี้ครับ อินดี้ครับอู้รูปหล่อ รูปหล่อพ่อรวยภูมิใจนำเสนอนะคะ เจ้าป่าของเรานะคะสุดหล่ออินดี้ <laughs> เฮ้อไปเป็นอย่าง เสียงอะไรลูกตัวไหนยกมือ ตัวไหนยกมือเร็ว ยกมือเลย นี่ค่ะน้องเก้าหรือน้องสิบบุค่ะพี่น้องค่ะเขาเพิ่นขึ้นแล้วค่ะเห็นไหม ตอนน้อยอยู่เลยค่ะ เขาขึ้นแล้วเนาะค่ะ เขาขึ้นแล้วอ่อนอุ๋งอิงบ้อนขึ้นนะคะอุ๋งอิงผู้นี้ค่ะผู้น้อยกโม อุ๋งอิง วันนี้6 เดือนเต็มเนาะค่ะเขาบ้อนขึ้นค่ะบักเทิกเลยค่ะอุ๋งอิง ตั้งซื้ออุ๋งอิงซื้อๆจ้านี่พาไปเบิ่งไกลๆกัน นี่จ้ะตะเอ อย่าบอกนะว่าคนนี้พี่พารวยเนี่ย ฮะ พี่พารวยเขาชัดแล้วหรอ พารวยก็เริ่มใหญ่ท่านมูแล้วค่ะพี่น้อง จำบ่ค่อยได้ละพารวยค่ะพูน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 เอาไปเบิ่งค่ะพี่น้องพูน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 พารวยค่ะ เอามาข้างนี้ค่ะจะไปไก่พอพันค่ะยานเขาเพิ่นแทง <laughs> ป้องกันไว้ก่อน นั่นนั่นนั่นอุงอิงนะคะ คนนี้อุงอิง ตัวเล็กสุดนี่ อุงอิง อุงอิงจะสร้างค่ะพี่น้อง อุงอิงเนี่ยค่ะเนี่ย6 เดือนเต็มวันนี้นี่พี่พารวยพารวยอยู่ไกลกันเพิ่นมักอยู่ไกลกันจ้ะ อุงอิงกับพารวยอย่าถ่ายรูปให้ เอ้ พารวยเขากำลังสีแท่งแล้วพี่น้องค่ะ พารวยนี้7 เดือนกว่านะคะ อุงอิงนี่6 เดือนเต็มเขายังไม่ขึ้นนะคะ เข้าใจ เข้าใจเลย เข้าใจเลยค่ะ <laughs> งามบ่ค่ะพี่น้องอันนี้ลูกผสมกวางมาได้จ้ะ น้องอะตอมหรือน้องออนอินน้องอะตอมหรือน้องออนอินก็ไม่รู้ เหมือนกันแยกไม่ออกนะลูกเนาะ แยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกเลย ดวงตาเพิ่นสีงามดีค่ะมักดวงตากวางว้าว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 สวยๆเลยนะลูกเนาะ สวยๆเลยนะ สวยๆเลย อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าปลากันเด้อค่ะพี่น้อง คนรักกวางคนเลี้ยงกวางมารวมตัวกันทางนี้ <laughs> พี่น้องท่านใดที่สนใจ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกคอมเมนต์ก็โทรมาที่อดัมฟาร์ม 0963956551 จ้า โทรมาได้เลย <laughs> ไหน ไปตามดู นอกจาก พารวยแล้วเขากำลังงอกนี่คนนี้ น้อง9หรือน้อง10นี่เขาแทงแล้วนี่คุณแม่ อันนี้คุณแม่ลูกผสมนี่เขาแทงแล้วนี่ใครนี่ ฮะเขาแทงแล้วใครเนี่ยลูก9 10 11เขาเห็นชัดเลยทั้งสองตัวเลยนี่ตัวหนึ่งค่ะ <laughs> ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไปไหนตามหาก่อน นี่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 จ้ะ เขาแทง นี่9 10 11เขาขึ้นลายนะคะประมาณ2 เซนติเมตรแล้วนะคะ พารวย พารวยเพิ่งขึ้นมานิดนึงบ่ลูก พารวยนี่ค่ะนี่ค่ะขึ้นมานิดนึงนะคะเขา แต่อุ๋งอิ๋งยังไม่ขึ้นจ้า อุ๋งอิ๋ง6 เดือนเต็มวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้ อากาศดีมาก อารัมฟาร์มเริ่มต้นที่7 ตัวนะคะแม่พันธุ์พ่อพันธุ์1สิ้นปีที่แล้วได้ลูกมา5 ตัวสิ้นปีนี้ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคาดว่าจะได้7 ตัวเลยจ้าเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับพี่น้องที่รับชมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ฝากช่องอดัมฟาร์มด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบาย